เมื่อรักของเรา
ต้องจบ เพราะเธอไปคบคนใหม่ อ้าว ใครโทรเนี่ย ไอ้หนู ไอ้หนู เดี๋ยว
ตัวฉันก็จะ
ถ้าทำใจ ถ้าใจ เป็นกรรม ไอ้หนู เดี๋ยว ไอ้หนู ไอ้หนูน้าชัยไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวน้าชัยโทรกลับครับแป๊บเดียว ครับครับครับ
เว้ย
ความดีที่ฉันมีให้
นู่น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 จะลุกมา
เธอไม่เห็นสิ่งที่ทำ
เธอไม่เคยจดเคยจำ วันรักเธอเท่าไร รักมงเท่าไร ใครเขาจะเชื่อ
ดูได้สวยไหมสวยเนาะ
เดี๋ยวไปลง YouTube ให้นะครับ ตักน้ำเชียงนกดูเงา นี่ครับเจ้าของไร่ จ้าเอ๋ อ่า
เจ้าของไม่สวยแต่พี่สวยนะ
เอ อคนก็สวยจ้า
คนก็สวย
ตุ้ยนุ้ยเหมือนน้าชัยเลย ของพวกเรามันตุ้ยนุ้ยเนาะ กินอิ่มกินดีอยู่ดี
ใช่
อ๋อนู้นสามีใช่ไหมคนนู้นสามีใช่ไหม
ใช่
โอ้โหอยู่เหมือนน้าชัยเลยพุงออกตูดออก ขาสั้น ไปอยู่กับน้าชัยดีกว่าไหม
พี่พี่ขาก็สั้นเหมือนกัน
เออ เออเหมือนน้าชัยเลยเนี่ยโอ้น้าชัยก็สั้นเหมือนกัน
ญาติพี่น้องเลี้ยวข้างค่ะ
ญาติพี่น้องชาติปางก่อน ชาตินี้ก็เลยมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับ ก็คือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเล
แต่พี่หมูนะไม่สวยแต่ ใจสวยนะใจงามนะใจดีนะคนนี้ใจดีนะ
ย
ก็ไม่สวยแต่ใจดีนะ
พริกเหลืองอินโดนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเท่าไหร่แม่ยี่สิบเก้า วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับสคนะครับสค หกสี่นะครับ เก็บผลผลิตแล้วนะครับ ย้อนกลับไปจากนี่ก็ประมาณสี่หรือห้าเดือนนะครับ พริกเหลืองอินโด
เดียวไม่พอ อ่อนล้อเสกสมกามาเสแสร้งแกล้งทำมานยา ลับตา
ดกจริงๆนะครับ พอหนึ่งเดือนนะครับปลูกลงดินนะครับ ให้ยาวหนึ่งคืบแล้วก็ลงดินสามเดือนใช่ไหมครับคุณพี่
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ปลูกนะครับสามเดือนนะครับรวมแล้วสี่เดือนร้อยยี่สิบวันเก็บเหลืองแดงส้มใช่ไหมครับ นี่เก็บครั้งที่เท่าไหร่ครับนี่
สาม
ครั้งที่สามแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับหมดนี่กี่ไร่ครับ
ไล่กลัว
ไล่กว่าเก็บทิ้งได้กี่โลครับ
แปดสิบแปด
แล้วชุดชุดชุดแรกใช่ไหมครับ
แปดสิบแปดชุดที่สองก็แปดสิบแปด
แปดแปดแล้วก็ชุดนี้ล่ะครับ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้นะครับ
เรียกไม่ฟังเลย
รู้เรื่องไหมไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวก่อนป้า
อ่าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าโลแน่นอนนะครับเหยียดเหยียดสองร้อยโล มีคนแจ้งมาแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับแปลงนี้ก็จะขึ้นปุ๊บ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 ไม่ขึ้นได้ไงครับมันดกเป็นหวี
อันนี้สามพันสามพันต้นไหนนะ
สามพันต้นเหรอ
เออ
อ๋อสามพันห้าร้อยต้น
ไม่ใช่ไม่ถึงห้าร้อยสามพัน
เอาแค่สามพันอ๋อสามพัน
สามพันสองร้อย
สามพันสองร้อยเอง
ใช่ค่ะ
ขาดไปสามร้อยต้นต่อหนึ่งไร่
ไม่ใช่พูดถึงอันนี้สามสี่แผงงวดเนี่ย
อ่า อ่า
งวดสองแปลงเนี่ย
สองแปลงเนี่ย
อืม
อืม เขาปลูกห่างนะครับ